กำลังจะขึ้นดอยสุเทพ
ขามันแกว่งไปแกว่งมา
พระธาตุดอยสุเทพนะ
มันแกว่งไปแกว่งมาตี
ขึ้นเขา
ร้องเพลงอะไรนะเนี่ย
ขึ้นเขาบินข้ามเขา น้องภามร้องเพลงเพราะจังเลย
กมที่ 1
โอ้โหร้องเพลง <laughs> ทำเพลงอ่ะทำเพลงโอ้
เนี่ยถ้าคนไม่ได้ขับรถนะอาจจะวน
หืม
คนไม่ได้ขับรถมันอาจจะแบบ
ไม่เหวี่ยงขนาดนั้นหรอก
เมา สมัยก่อนเด็กๆไงต้องขึ้นเยอะๆตรงนี้ต้องบอกนอนหลับลงไปเลยลูก
ระบบโชคสมัยก่อนมันสู้สมัยนี้ไม่ได้
พี่พาดูเขาปั่นจักรยานขึ้นเขาอะค่ะโอ้เอาปั่นจักรยานเอาปั่นจักรยานโอ้โหเท้าดีดดีจริง โอ้รถแดงค่ะเห็นรถแดงไหม รถแดง วิวสวยไหมครับวิวสวยไหมครับ น้องภามอย่าเหยียบสิลูก
หนักเลย
มันไม่น่ามีไง แต่มันตอนนั้นมันเผา
ถ้าไม่เผาก็ไม่เผาก็มีไม่มี
ใช่มันไม่น่าเผา
ไม่เผาก็สะอาดสะอาดสไตล์
ใช่เพราะว่ามันต้นไม้มันมีอุทยาน
แล้วของเขาภาคเหนือมันเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วย
นั่นน่ะนี่อะไรไม่รู้เผามัน
โอ้ยร้องเพลง เดินทางต่อ
กลางวันยังโอเคนะอ๋องเขาไปกับพวกนี้กลางคืน
ช่วยไม่ได้เลือกไป
ไม่ใช่
ดาดำ
กลางคืน
ออกทุ่ม
ดำ
ก็ไม่วิ่ง
นึงไง
ดำด
กลางคืนก็ไม่วิ่ง
แล้วก็เลยมาถึงนู่นอ่ะ5 ทุ่มประมาณตี 1อะไรเงี้ยอันมืดแต่ว่าเราชินไง
ำดาดำดำดำไป
แต่ก็ต้องระวัง
ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชอะของดอยอินทนนท์เข้าไปในป่าเลยอะ
อืม
ศูนย์วิจัย
ทำอะไรครับคุณพาม
เอานั่น SV เข้าไป
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นดอยสุเทพไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันครับ น้องพามดูสิครับ
เอากระบะ
อืออืออือ อุ้ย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 
นี่เขา
อุ้ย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 โอนเองโอนเอง
ขับเพราะว่าเขาขับรถแข่งเรือแข่งเรืออะไรอย่างเงี้ย
ถึงแล้วใช่ไหม
นี่ทางขึ้น
เปล่าเขาทำมันอย่างนี้แต่ก่อนไม่เห็นไอ้ศาลาอะไรเนี้ย
ช้างเดี๋ยวลูกน้องพามช้างช้าง ช้างช้างด
นี่อยากูได้เสื้อพวกนี้แม่งแล้วไม่มีใส่
เลี้ยวหักศอกไปทางขวาเข้าสู่
เดี๋ยว เอาพร้อมแล้วแม่เหรอ
อ้าวก็ซื้อสิ
1004 ถนนศรีวิชัยแล้วเลี้ยว
ไม่มีใส่
ไหลกว่าไหลใหญ่
ซ้าย
อกใหญ่ นั่นเห็นไหมเห็นไหมนี่พระน้องพาม ครูบาครูบาอะไรนะ ครูบาศรีวิชัยใช่ไหม
ทุสาธ
มาทุเราสาธุ
ุ
ยกมือไหว้
กันลูก
โอ้ครูบา
เลย
สาธุ นี่
ของอ๋องอ่ะทุกเลย
ถึงถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับยกมือไหว้เอาสวัสดีครับ
เนี่ยธรรมดาต้องขึ้นทางนี้